ลุยเลย นี่ครับผม ลุยเลย ลุยเลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุภูสุขคนนะครับเด้อพ่อกับทองคำพาเบิงอีกแล้วครับผม มาครับผมกินข้าวน้ำกันครับ ทอดไข่ใส่หมักสตอครับผม นี่อันนี้เขาครับปานหนังจีนเนาะ ดีแต่บริใส่ไม้ตะเกียบ <laughs> มาเลยครับเด้อ กินข้าวน้ำเบาทองคำพาเบิงครับผม ข้าวกำครับผม นี่เป็นข้าวกำไรเบอรี่ อืม แซ่บๆครับผม ทอดไข่ใส่หมักสตอ อืม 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 มาค่ะมา อืมตับก่อนนะ อืม มา อันนี้ปูอัด มีปูอัดมีใบกะเพรา มีไข่ไก่มีสตอ สูตรมั่วครับ อืม สูตรมั่วแล้วพี่น้องเด้อ อืม อืม มา ขอแลกกัน แซ่บๆครับผม เอาไก่ก็มี ตับมันปิ้งตับสนอก อืม เอา อืม กินปลานังจีนแล้วมือนี่ ซอสมะเขือเทศ ซีมมือจังหน่อยนะ เผ็ดบ่
บ่ บ่เผ็ด
บ่ บ่เผ็ดแม่นบ่
บ่เผ็ดหวานหวานเปรี้ยวๆขอขอปองตูดมาครับเอามืออีกหนึ่งคำ
หวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะลองมันจังหน่อย อืม พอละ ลองซีมมันจังหน่อยซื่อ มันสิเป็นยังไง
กินเข้าไปโคตรแซ่บ
แซ่บแม่นบ่เอ้าลองเบิ่ง โอ้แซ่บไปเลยเฮ้ย
เด็ด
อืม
ตักคอข้าวสวยว่าแซ่บ
เด็ดเด็ด
ราดซอสกินข้าวสวยหอมแซ่บแซ่บแซ่บเลย
อืม โอ้ สูตรเด็ดมันอยู่ดีพี่น้องเอ้ย ซอสมะเขือเทศ <laughs> โอ้ สูตรเด็ดมันอยู่นี่เอาใส่ก่อน อืม สูตรเด็ดมันอยู่นี่โอ้ของแซ่บมันอยู่พี่นะ เอาทิชชู่ให้ลุงแม่ปอด ทิชชู่มันจักหน่อยนึง อืมอ้าวขอบคุณครับ นี่ผู้ช่วยความได้เลยนะ <laughs> มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดยังมานั่งกินกันเลย อืม เมนูง่ายๆหมดเนี่ย ทอดไข่ กินง่ายอยู่ง่าย อืม อืมกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย ทอดไข่ใส่ซอส ใส่มักสตอ อืม เด็ดเด็ด ทองคำพากิน อืม เขากำ คือกินง่ายแค่สิบาททองคำดิ ง่ายๆครับผม อืมกินง่ายอยู่ง่ายเขาไว้ พ่อนี่ทกสไว้หลายๆ <laughs> พ่อนี่ธนาคารเกียรตินาคินไว้ <laughs> อืมเอา อืม เอา ใส่ข้าวกำ เงินสะดุดเงินซดคิดถึงเรา ทองคำพาเบิ่ง <laughs> เงินสะดุดเงินสอดคิดฮอดผมเด้อ ทองคำพาเบิ่ง <laughs> นี่ แซ่บๆ มันจะได้ความหอมของใบกะเพรา จาก ขั้วโลกเหนือ ซึ่งมีมูลค่าถึง สี่พัน เหรียญครับจานนี้ <laughs> ลูกสตอจากเทือกเขาทิเบต หกปีถึงจะได้กินหนึ่งครั้ง <laughs> ข้าวกำจาก สวรรณเขต นี่ อืมแซ่บ สุดยอด อือหือ แซ่บหลายพี่น้อง ส่วนคนกินอยู่ นครพนมอ้าว นี่ครับ อือหือ แซ่บ ผมกลม อืม อืม เอาละคลิปมันสิยาวแล้วพี่น้องเด้อเจ็ดนาทีแล้ว เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องทองคำพาเบิ่งเด้อครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบายไปแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่